สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านอยู่ผม gongza ครับกลับมากับซีรีส์ขุดแร่กันอีกแล้วครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำจุดขุดแร่ที่ดีที่สุดในตอนนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดครับเป็นหนึ่งจุดที่ผมบอกเลยว่าแนะนำให้ทำเหมืองขุดแร่อัตโนมัตินะครับจะเป็นจุดไหนก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับ
และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ
และตอนนี้ Call of Duty Modern Warfare สาม เพิ่งเปิดตัวกันมา
Termcodegame ก็รับเติมด้วยนะครับ มีทั้ง สอง แบบครับ ทั้งใช้ ยู ไอ ดี หรือว่าใช้แบบ ไอ ดี Pass นะครับ สะดวกทางไหนไปทางนั้นเลย บอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยผมได้ทำคลิปนี้ไปแล้วนะครับในส่วนของวิธีการขุดแร่ แบบอัตโนมัตินะครับซึ่ง มันก็มีหลายจุดนะครับในเกมที่ผมอาจจะพลาดไปเนาะรวมไปถึงจุดฟาร์มที่ผมอยากจะแนะนำด้วยนะครับก็จริงๆในเกมนี้มีหลายจุดนะครับที่ในส่วนของแร่เราต้องใช้อยู่แล้วนะครับแร่หลายจุดเนี่ยมันก็เป็นแร่โดยเฉพาะที่แร่ต้องใช้ก็คือแร่เหล็กใช่ไหมแร่เหล็กแล้วก็แร่ถ่าน เนาะซึ่งนี่คือจะเป็นช่วงเริ่มต้นยังไงของพวกนี้ต้องใช้อยู่แล้วนะครับ แม้ว่าจะมีแร่ที่เป็นของอะไรนะควอตที่อยู่ในส่วนของภูเขาหิมะแต่พวกนั้นอ่ะมันยังไม่ใช่ต้นเกมหรอกที่ได้ใช้แต่พวกนี้ยังไงก็ได้ใช้ครับซึ่งจริงๆจุดฟาร์มมันมีหลายจุดมากอันนี้อย่างนี้จุดแรก ไหนๆก็มาแล้วขอแนะนำด้วยเผื่อคนที่ไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเนาะเออแนะนำอันนี้จุดแรกนะครับ อยู่ตรงนี้ของ map นะครับ ดูเลขได้นะฮะเจ็ดเอ่อห้าลบห้าร้อยยี่สิบห้าด้านซ้ายล่างนะอ่าอันนี้คือจุดแรกนะครับเดี๋ยวไปจุดต่อไปกันพูดถึงจุดที่แบบหน้าหน้าสร้างก่อนในแบบใกล้ๆเราเนาะเพราะจุดที่ผมที่คิดว่ามันดีที่สุดอะจะค่อนข้างไกลนิดนึงแต่ถ้าแบบสำหรับใครเริ่มต้นตรงนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ รวมไปถึงจุดต่อๆไปนะครับที่ผมเคยมาฟาร์มตรงนี้ก็น่าจะเคยเห็นกันแล้วเนาะรวมไปถึงตรงนี้นะครับอีกจุดหนึ่งที่ผมเคย เคยสร้างบ้านไว้นะครับตอนแรกเนี่ยผมย้ายบ้านมาแล้วนะครับย้ายเหมืองเพราะเหมืองตอนแรกเนี่ยผมไปสร้างซ้ายล่างสุดเลยนะไปสร้างตรงนี้นะครับไปสร้างตรงนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยตอนแรกก็สร้างก็ดีแหละแต่ว่าพอไปถึงจุดรู้สึกว่ามัน มันมีแต่เหล็กเข้าใจว่ามันมีแต่เหล็กมันทำให้เราอ่ะเอ่อลำบากยังไงก็ต้องไปหาในส่วนของถ่าน นะครับซึ่งตรงเนี้ยเป็นอีกหนึ่งจุดที่ สร้างได้แต่ถามว่าแนะนำไหมไม่แนะนำขนาดนั้นเพราะว่าผมเคยมาสร้างอยู่ช่วงแล้วนี่คือตรงนี้ครับนี่ยังมีกล่องยังมีอารยธรรมเราอยู่เลยก็จะมีทั้ง เอ่อเหล็กแล้วก็ถ่านรวมถึงต้นไม้ด้วยนะครับอันนี้คือข้อดีตรงนี้มีต้นไม้ด้วยจะเรียกว่าเป็นข้อดีได้ไหมข้อดีก็ได้นะมีต้นไม้ที่ drop ในส่วนของเนี่ยเบอร์รี่ต่างๆที่ทำให้ เรียกว่าไง ให้เรามีเอาไปเรียน skill ได้เนาะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบจำเป็นขนาดนั้นเพราะว่าตรงนี้มันไม่ใช่ที่ที่ drop เอาอะไรตกนี่ไม่ใช่ที่ที่ drop ในส่วนของของ เอ่อของต้นไม้ที่ดีขนาดนั้นดังนั้นผมจะพาไปจุดที่ผมแนะนำนะครับบอกเลยว่าจุดนี้มีคนใน stream นะผม stream แล้วมีคนบอกมาว่าพี่ จุดเนี้ยฟาร์มได้ทั้งแร่เหล็ก แล้วก็ฟาร์มได้ทั้งถ่าน คือผมแบบตาลุกวาวมากนะ มีเหรอมีด้วยเหรอครับ ก็เลยจะมา ซึ่งจริงเนี่ยถ่านเนี่ยบอกไว้ก่อนนะครับ มีจุดฟาร์มอื่นๆด้วยนะ ถ่านเนี่ยจะมีจุดจุดฟาร์มที่เป็นจุดตามนี้นะ ดูตาม map ได้เลยนะครับ ที่เป็นถ่านล้วนๆนะครับ ก็จะมีตรงนี้ นี่ตรงนี้ที่เป็นของฟาโรห์ไม่ใช่ฟาโรห์ของอนูบิส ตรงนี้หนึ่งจุด แล้วหลังจากนั้นนะครับถ่านก็จะไปเกิดแถวๆนี้เลยครับ ทะเลทราย ตรงนี้จุดฟาร์มถ่าน ตรงนี้จุดฟาร์มถ่าน ไม่ทันกด pause แล้วกลับคลิปได้นะ ตรงนี้ก็จุด อันนี้น่าจะต้นไม้ ถ่านก็มี ตรงนี้ก็ถ่าน ประมาณสี่จุดนะครับ ที่ผมสำรวจจริงๆมีมากกว่านี้แหละ แต่ถ้าแบบเอาแต่ถ่านอย่างเดียวมันก็ มันก็ไม่ได้อะไรไหม ดังนั้นเราจะ warp ไปจุดที่ผมไปสร้างบ้านมา ต้องขอบคุณด้วยนะ ให้เครดิตเลยที่ <laughs> บอกจุดผมผมเลยไปไปสร้างมา บอกเลยว่าดีมากนะ นั่นก็คือตรงนี้นี่เองครับ นี่ผมก็มาสร้างเรียบร้อยแล้ว เอาไว้ฟาร์มล้วนๆนะครับ เห็นไหมมีเตา มีอะไรต่างๆ ซึ่งตรงนี้นะครับ ข้อดีของมันเลย มีทั้งนี่ฮะถ่าน แร่ถ่านก็คือแร่นี้ นี่ โคถ่านนะครับ ซึ่งถ่านจะมีอยู่ครึ่งหนึ่งฝั่งครึ่งหนึ่งแล้วก็แร่เหล็กอีกประมาณครึ่งหนึ่งซึ่งครึ่งหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ข้างละสี่ก้อนนะ ข้างหนึ่งประมาณ ประมาณสักหกถึงเจ็ดถึงแปดก้อน คือเยอะมากนะครับ ก็มาตั้งเอ่อในส่วนของฐานเนี่ยตรงนี้ได้เลยนะครับ ฐานนี่คือตั้งตรงนี้ได้เลยนะ พอบล็อกเนี่ยตั้งตรงนี้เลย เป็นจุดที่บอกเลยว่าตั้งได้ดีมาก แต่ข้อเสียของที่นี่ อันนี้ผมบอกข้อเสียให้ก่อนเลยเอ่อพื้นมันไม่สม่ำเสมอนะครับ การวางกล่องการเคลื่อนที่จะค่อนข้างลำบากในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งพอที่ผมใช้นะครับ จะเป็นในส่วนของเหมือนเดิมนะ ก็จะมีพอที่เอาไว้ขุดขุดแร่ก็คือจะเป็นตัวอ่าพวกนี้ที่เป็นขุดระดับสามรวมไปถึงอนุบิสนะครับอนุบิสนี่ก็จะเป็นตัวที่ขุดแร่ได้ แล้วก็สามารถขนของให้ได้ แล้วก็ตัวพวกนี้ผมทำที่นี่เป็นฟาร์มด้วย อันนี้คือเสริมขึ้นมา เพราะว่าจะขุดแร่อย่างเดียวมันคงไม่มีประโยชน์ทำฟาร์มไปเลย ก็จะมีตัวที่ฟาร์มได้ หว่านได้ เก็บผลได้ เติมน้ำได้ อันนี้ก็เก็บผลอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีตัวประมาณนี้ที่ผมเอามาใช้นะ เออ ก็คือข้างบนเนี่ยเน้นขุดแร่ แล้วตัวนี้จะเป็นขนส่ง เพราะว่า เออขนส่งระดับสาม ซึ่งรอบที่แล้วผมไม่ได้พูดไป การที่แก๊งๆพวกนี้เขาทำงานเนี่ย ก็จะเหนื่อย ซึ่งเหนื่อยเนี่ย ถ้าเกิดเราทำแค่เตียงนอนอย่างเงี้ย เตียงนอนธรรมดาเนี่ย เราต้องลงทุนนิดนึงครับ เราต้องสร้างในส่วนของนี่ hot spring นะครับก็มีเขียนบอกว่าสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของ Pal ฟื้นฟูสภาพจิตใจของ Pal จากการทำงานอย่างหนัก ซึ่งการที่เราให้ Pal ทุกตัวเนี่ย มานั่งขุดแร่ มานั่งเก็บของ มานั่งขนขนของเนี่ย พวกเนี้ยถึงช่วงหนึ่งด้านขวาบนอ่ะ มันจะมีสุขภาพที่ย่ำแย่ สุขภาพที่ไม่ดี เราจะต้องทำให้สร้างบ่อพวกนี้เพื่อให้ Pal ตัวไหนที่มันหดหู่ที่มันที่มันไม่แข็งแรงอ่ะ มานอนนะครับ ซึ่งแต่ละอันมันก็จะมีบอกอยู่แล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็พักผ่อนได้เต็มที่บาดเจ็บ อันนี้ถ้าสบายขึ้นแล้วฟื้นฟูสภาพจิตใจ อะไรแบบนี้ ซึ่งจริงๆเนี่ยก็กะจะสร้างอยู่แต่ว่า อ่ายังไม่ได้สร้างเพราะต้องใช้ซีเมนต์แต่ถ้าสร้างได้ก็ดีนะครับควรสร้างอย่างน้อยอันเนี้ยสองอันถ้าที่นี่เป็นที่ที่ฟาร์มนะอันเนี้ยสองอันอันนี้สักหนึ่งอัน แล้วเตียงนอนแค่ไหนก็ได้เอาให้ครบนะครับหลักๆขอประมาณนี้แล้วพาวของคุณก็จะไม่มีปัญหารวมไปถึงกล่องครับ สร้างกล่องก็ สร้างไว้เลยตรงไหนก็ได้นะครับวางไว้เดี๋ยวมันแต่ถ้าวางไว้เยอะมันก็จะ วางไว้กันหลายกล่องเพราะว่าเอ่อพอในเกมนี้มัน ไม่ได้ฉลาดจะมาวางกล่องเดียวกันเดี๋ยวตัวนี้มาวางนี้ตัวนี้ไปเก็บอันนู้นมาวางตรงนี้อะไรแบบนี้ ซึ่งอันเนี้ยผมเปิดเซิร์ฟหรือว่าเล่นไว้เนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงกับอีกประมาณยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวผมจะลองพามาดูนะว่าน้องๆที่ฟาร์มเนี่ยได้เหล็กทั้งหมดเท่าไหร่รวมไปถึงตรงนี้อันนี้แถมขึ้นมาจุดนี้เป็นจุดที่ฟาร์มพวกเอ่อมาทำ พวกพืชผักสวนครัวได้นะครับมีที่ฝั่งหนึ่งที่ฝั่งเนี้ยแร่จะไม่เกิดฝั่งนี้นะครับผมมาวางฝั่งนี้ก็คือมาวางก็ให้มันปลูกพืชปลูกผักนี่เห็นไหมก็จะมีพวกนี้นะครับแต่ว่าพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะไปวางใน ช่องอาหารนะครับดังนั้นไปดูช่องอาหาร ดีที่สุดแต่ว่านี่ผมเก็บไปแล้วนะไม่ได้ให้ดูว่ามีเท่าไหร่แต่ผมเก็บไปแล้วจริงๆมันมีเยอะ นะครับมาดูกันว่าแร่หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบนาทีจะได้เท่าไหร่นะครับก็จะแยกแร่เหล็กกับเอ่อแร่ถ่านนี่มันยังเก็บไม่หมดเลยนะ เพราะว่ามันเก็บกันไม่ทันจริงๆนะครับนี่แร่เหล็กนะครับ สี่อันถ่านสามอัน อ่ะเก็บไว้ในตัว อันนี้ผมเก็บมารวมไป อันนี้ มีเหล็กไหมมีเหล็กสามอัน แค่นี้นะครับมีไม้ด้วยฝั่งนี้ สี่สิบ เหล็กไม่มี ตอนนี้รู้สึกว่าจะยังไม่เก็บกันนะ <laughs> คือตอนนี้น้องๆขุดกันแล้วนะครับขุดกันเยอะมากคือจริงๆกับผมเก็บเซตเนี้ยไปก่อนอ่ะเดี๋ยวผมน่าจะผมอัดคลิปเอาไว้เปิดให้ดูผมเก็บไปแล้วเยอะอยู่นะครับเพราะน้องๆเนี่ย ขุดขุดด้วยแล้วก็เก็บด้วย ดังนั้นมันจะใช้เวลาพอสมควรกับการทั้งขุดทั้งเก็บนะครับเพราะว่าหลายๆตัวผมเนี่ยขุดด้วยเก็บด้วยซึ่งถ้าเรามาช่วยนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนี่ย ผ่านมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเก็บมาทั้งหมดนะที่น้องๆขุดนะครับผมจะไม่ทำอะไรเลยนะคือเดินเก็บอย่างเดียว เพราะว่ามันจะมีตัวที่ขุดด้วยตัวที่เก็บด้วยนะฮะ อ่าจริงๆผมลองทิ้งไว้อะ ถ้าเผื่อเวลาให้น้องๆเก็บด้วยก็ใช้เวลา คือจริงๆอะผมเชื่อว่าคงไม่มีใครมานั่ง มานั่งเดินวนพวกเนี้ยมานั่งเอ่อมาที่ฟาร์มแร่แบบ ในเอาเวลาในเกมนะหนึ่งวันมาทีหนึ่งวันมาทีมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วผมเชื่ออย่างนั้นไม่มีใครแบบ เฮ้ยฟาร์มฟาร์มหนึ่งวันมาแล้วฟาร์มฟาร์มหนึ่งวันมาแล้วเป็นไปไม่ได้หรอก ยังไงก็ต้องมีเวลาแบบ ทำอย่างอื่นใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยมันก็มีเรื่อยๆเนี่ยฮะนี่คือเราเก็บมานะเพราะว่ามันน้องๆอ่ะตีทั้งตีทั้งเหล็กตีทั้งไม้ด้วยนะฮะ แต่ว่าเอาตัวตีไม้มาด้วยไงอืมเพราะว่าเอาไว้ขนของเนี่ย นี่นี่คือช่วยน้องๆเก็บนะฮะ ได้เท่าไหร่แต่เราไม่ขุดนะนี่คือแร่อัตโนมัตินะซึ่งจริงๆถ้าเราทิ้งไว้นานกว่านี้ก็ได้เยอะนะครับ ทิ้งไว้นานๆก็ได้ประมาณสักเนี่ยนี่เก็บหมดหนึ่งเซตนะฮะ หนึ่งเซตจะได้มาประมาณนี้ ประมาณสองร้อยกับสองร้อยนะครับซึ่งสองร้อย สองร้อยนี่คือเราไม่ต้องมานั่งทำอะไรเลยนะ คือน้องๆจะเก็บด้วยตัวเอง นี่คือข้อดี มากๆนะครับหรือว่าเราจะหาตัวที่ เอ่อเน้นเก็บผักไปเลยอย่างเดียวหรือว่าจะขุดแร่เดียวก็ได้นะแต่วันนี้คือผมเอามีมีขุดไม้ด้วยมันเลยทำให้อนุบิสมาเก็บไม้ด้วยก็เลยใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ เลยมีไม้ด้วยก็คือที่นี่คือมีทั้งไม้มีทั้งหินหินไม่มี หินไม่ค่อยเยอะมีทั้งไม้มีทั้งอะไรคือเราได้ทั้งไม้ได้อะไรฟาร์มไปได้ทุกอย่าง ครบเครื่องนะฮะเหล็กอยู่นี้ป่ะเนี่ยอ่าอยู่ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง เห็นป่ะน้องๆก็จะมาเก็บน้องๆก็จะมาอะไรเรื่อยๆซึ่งเราก็สบายครับไม่ต้องทำอะไรเยอะ เนี่ยมาวางทิ้งไว้ซึ่งเราก็วางกล่องไว้ใกล้ๆใช่ไหมวางใกล้ๆแล้วพอเราจะกลับเราก็เนี่ยใกล้ๆเลยหยิบปุ๊บปุ๊บ น้ำหนักเกินซึ่งตรงนี้ข้อเสียจุดหนึ่งมันไม่เสมอกันทำให้เราเนี่ยใช้ไอตัวฮุกที่ผมเคยแนะนำลำบากอันนี้คือใช้ลำบากมาก บอกไว้ก่อนถ้าจะมาตรงนี้เนี่ยบางทีเราอาจจะต้องแบบ วางวางของแล้วเดินเก็บวางของแล้วค่อยๆขยับเอาเพราะว่ามันไม่ใช่ที่ที่ smooth นะครับอืมเนี่ยก็มาเก็บฟาร์มสบายตอนนี้คือผมฟาร์มเหล็กฟาร์มอะไรคือเยอะมาก คือแทบจะไม่ต้องไปนั่งฟาร์มเองละเพราะว่า น้องๆเก็บมาให้หมดสบายฮะก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมแนะนำนะครับใครที่มี จุดดีกว่านี้อีกนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นี่ผมก็พยายามแชร์จุดที่ผมหาเจอด้วยนะไม่ว่าจะเป็นจุดฟาร์มแร่ที่เป็นแร่เหล็กแล้วก็จุดฟาร์มแร่ที่เป็นถ่านล้วน เพราะถ่านล้วนเนี่ย ใกล้สุดคือตรงนี้ย้ำกันอีกทีใกล้สุดคือตรงนี้นะครับ ไกลๆคือตรงนี้ตรงนี้ถ่านล้วนหมดเลยนะครับใครอยากฟาร์มถ่านอย่างเดียวมาสร้างจุดฟาร์มก็ได้แถวนี้นะครับ แต่นี่คือผมตรงนี้ผมว่ามันคุ้มค่าที่สุดแล้วเพราะมันได้ทั้งถ่านได้ทั้งเหล็กอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันครับอีกหนึ่งจุดที่ผมแนะนำนะครับก็ลองมาสร้างกันดูบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน วันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับทุกคน จุดฟาร์มที่ดี มาฟาร์มกันเยอะๆครับตรงนี้แนะนำมากๆสวัสดีครับ